คลิปนี้เปรียบเทียบระหว่าง Oppo Find x eight และ Vivo X200 ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆผมสรุปให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปเลยกันแล้วกันนะครับ ในด้านตัวฮาร์ดแวร์เครื่องเนี่ย Oppo จะได้เปรียบตรงที่มี Wireless Charge ห้าสิบ วัตต์นะครับเพื่อนๆ ส่วนในด้านการใช้งานทั่วไปนะครับ ตัว โอ เอส ทั้งสองค่ายเนี่ยผมยกให้ Oppo ไหลลื่นกว่าอยู่นิดนึงนะ ถัดมาเป็นเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ ยกให้ Vivo นะครับถ่ายรูปได้ง่ายกว่าดีกว่า เพราะว่ามีตัวฟิลเตอร์และก็ลูกเล่นเยอะกว่านั่นเองนะ ส่วนเรื่องการถ่ายวิดีโอและการเล่นเกมรวมถึงการชาร์จแบตเตอรี่ทั้งสองตัวเนี่ยทำได้ดีพอๆกันทั้งคู่ครับ คราวนี้มาถึงเรื่องราคานะครับ Oppo เนี่ยจะถูกกว่าอยู่เล็กน้อยนะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น สิบสองทับสองห้าหก นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ส่วน Vivo เนี่ยเริ่มที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะ อันนี้เนี่ยถ้าใครมีเรื่องงบประมาณจำกัดเนี่ยก็เลือกไม่ยากเนาะ
คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนรีวิวเต็มทั้งสองตัวเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะ ก็ลองกดเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้ใคร
อยากไปรับชมการเปรียบเทียบต่อลุยกันเลยครับ
เริ่มจาก การใช้งานทั่วไปก่อนนะครับ ตัว โอ เอส หรือว่าตัวระบบนะครับ อันนี้เป็น Color โอ เอส สิบหก Origin โอ เอส สิบหก นะครับ ลองดูนะว่าเพื่อนๆชอบความไหลลื่นของค่ายไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยแอดนะครับยังให้ ทาง Oppo นะครับ ความไหลลื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth กว่านะ เห็นไหม นี่ครับ คือตัวแอนิเมชันเนี่ยมันจะวืดกว่านิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันดูได้แค่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะแตกต่างกันเยอะหรือเปล่า ภาพถ่ายแบบซูมไกลบ้างนะครับ เริ่มจาก ultra wide ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็ไปที่ หนึ่ง เท่านะ จากนั้นไปที่เลนส์ telephoto นะครับ เป็น สาม เท่านะครับ อันนี้เนี่ยที่ไม่เท่ากันเพราะว่าไปใส่ลายน้ำเนาะ อืม สามเท่านะครับ แล้วก็ไปที่ หก เท่านะครับ จากนั้นก็ไปที่ สิบ เท่านะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยก็เป็นที่ ยี่สิบ เท่านะครับ ซึ่งเป็นระยะที่หวังผลได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆ ฝืนไปอีกนิดนึงนะครับ เป็น สามสิบ เท่านะ ก็ประมาณนี้คุณภาพภาพนะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ภาพถ่ายจากโหมดปกติครับ ลองดูนะว่าชอบ skin tone อันไหนนะครับ อันนี้เมื่อกี้ ultra wide นะครับ นี่หนึ่งเท่านะครับ จากนั้นไปเลนส์ telephoto ทั้งหมดนะครับ สามเท่านะ ลองซูมดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มิติของภาพจะต่างกันอยู่เล็กน้อยนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยแอดก็ยังชอบทาง Oppo มากกว่านะ คือมันดูสดใสกว่านะครับเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่จริงๆแล้วพวกนี้มันสามารถปรับแต่งได้ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ อ่ะ ลองซูมดู detail เล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่ สิบ เท่าแล้วนะครับ อืม สิบ เท่านี่ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับ เห็นถึงความต่างกันนะ นี่เห็นไหมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการถ่ายแบบย้อนแสงนะครับ ลองแกล้งดูนะว่า ตัวไหนเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับ การตัดขอบเนี่ยของทาง vivo นี่จะเก่งกว่านะ oppo นี่อาจจะมีแอบหลุดอยู่เล็กน้อยนะ ตรงนี้เห็นไหมจะแอบหลุดอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าความสว่างเนี่ยเห็นไหม oppo จะสว่างกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายบุคคลเนี่ยผมยกให้ทาง vivo เนี่ยได้เปรียบกว่านะอ่าไม่ใช่ว่า oppo ถ่ายไม่สวยนะครับ แต่ vivo ถ่ายง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามีเลนส์ไซส์ช่วยนั่นเองนะ เขามี preset มาให้เสร็จเลยนะครับ คนที่ถ่ายไม่เก่งเนี่ยสามารถกดเลือกจากกล้องถ่ายรูปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะครับ ไปที่ภาพถ่ายบุคคลเนี่ยเขาจะมี preset ตรงนี้ไว้ให้เห็นไหมครับ เนี่ยเลือกได้เลยนะครับ คือค่อนข้างถ่ายง่ายกว่า oppo นะครับ oppo นี่อาจจะมีเซตแค่ตามระยะเลนส์มาให้นะครับสำหรับโหมดบุคคลนะ ก็จะถ่ายแค่เนี่ยหนึ่ง สอง สามแค่นี้นะครับ แต่ว่าอ่าฟิลเตอร์พวกที่มากับระยะเลนส์เนี่ยเขาไม่มีนะครับ อันนี้ก็เลยยกให้ทาง vivo เนี่ยถ่ายง่ายกว่านั่นเองนะครับ
ในส่วนงานวิดีโอนะครับ ผมให้เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะ การกันสั่น การปรับแสงนะครับทำได้ดีทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ระยะของการซูมเนี่ยแม้จะเซตมาไม่เท่ากันนะครับ แต่พอซูม สิบ เท่าเท่ากันแล้วเนี่ยคุณภาพวิดีโอเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นทั้งสองตัวเนี่ยให้งานวิดีโอเนี่ยเสมอกันเลยนะครับ โอเค test พอหอมปากหอมคอกันแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะว่าเพื่อนๆชอบ skin tone ของค่ายไหน ชอบ bokeh ของเลนส์ ZEISS หรือเปล่า หรือว่าชอบ wireless ของทาง Oppo เนี่ยก็เลือกไม่ยากนะครับ เพราะว่างบประมาณเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรนะ ชอบตัวไหนยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในส่วนตัวแอดเองเนี่ยขอใช้ Oppo ต่อไปกันละกันนะครับ เพราะว่าผูกขาดไว้เยอะนะ ทั้งรูปที่เก็บบนคลาวด์หรือว่าจะเป็นตัว วี วี ไอ พี อะไรต่างๆนะครับ <laughs> อ่ะโอเค ใครสนใจ vivo ก็ทักไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รวมส่งครบกล่องสภาพใหม่กริบสำหรับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้กันละกันนะครับ สวัสดีครับ